นายกเศรษฐาคุยกับอีลอน มัสก์ ชวนลงทุนในไทย นายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีไทย ออกเดินทางเพื่อร่วมประชุมสมัชชาสหประชาชาติสมัยสามัญครั้งที่ เจ็ดสิบแปด ณ นครนิวยอร์กประเทศสหรัฐอเมริกา โดยหนึ่งในภารกิจที่สำคัญก็คือการเข้าพบกับบริษัท Big Tech ไม่ว่าจะเป็น Tesla Microsoft Google เพื่อเชิญชวนให้เข้ามาลงทุนในประเทศไทย นายเศรษฐาทวีสินได้ประชุมทางไกลกับอีลอน มัสก์ ผู้บริหาร Tesla SpaceX และ Starlink เป็นที่เรียบร้อย โดยทวิตข้อความผ่าน Twitter ว่าตนประทับใจความก้าวหน้าที่ต้องการทำเพื่อมนุษยชาติ และเราแบ่งปันมุมมองร่วมกันเกี่ยวกับอนาคตเพื่อโลกที่สะอาดยิ่งขึ้น เราหวังว่าจะมีการพูดคุยเพิ่มเติม และจะได้ความร่วมมือด้านยานยนต์ อี วี และความร่วมมือด้าน Space Exploration ไม่เพียงสำหรับคนไทยเท่านั้น แต่ยังรวมถึงประชาคมโลกอีกด้วย โดยไทยพร้อมดูแลสิทธิประโยชน์ทางกฎหมายเกี่ยวกับการลงทุนให้ ขณะเดียวกันมีรายงานว่าจากฝั่ง Tesla เองที่ชื่นชมว่าประเทศไทยก็มีทรัพยากรที่เหมาะแก่การลงทุนของธุรกิจค่ะ และนี่ก็ถือเป็นข่าวดีนะคะ ที่ทางนายกรัฐมนตรีไทยได้เข้าไปคุยกับทางภาคธุรกิจของทางฝั่งอเมริกานะคะ เราก็อาจจะได้ข่าวดีอะไรเพิ่มขึ้นมาจากท่านกลับมาประเทศไทยแล้วนะคะ อาจจะมีนักลงทุนที่อเมริกาเข้ามาร่วมลงทุนทำให้เศรษฐกิจของบ้านเราดีขึ้นค่ะ ก็ฟังข่าวต่อไปนะคะ ว่าเศรษฐกิจบ้านเมืองเราจะเป็นอย่างไรดีขึ้นแน่นอนค่ะ ฝากไว้นะคะสำหรับช่องของ เอเองนะคะ ก็จะเอาแนวคิดในเรื่องของการเงิน แนวคิดของคนที่ประสบความสำเร็จ อัปเดตในเรื่องของเศรษฐกิจ อัปเดตข่าวการเมือง หรือเศรษฐกิจต่างๆ แต่ส่วนใหญ่จะไม่ได้เน้นการเมืองนะคะ ก็จะเน้นในเรื่องของการเงินเศรษฐกิจค่ะ ก็ฝากไว้นะคะสำหรับช่องของ เอ เองนะคะ ใครที่ติดตามนะคะ ฝากกดติดตามแล้วก็เข้ามาคอมเมนต์ได้นะคะ แล้วก็ใครที่อยากที่จะเรียนรู้ เอก็จะมีคอร์สต่างๆ ก็เข้ามาดูที่ description ได้ หรือใครที่อยากที่จะอ่านหนังสือดีๆ เอก็จะมีร้านหนังสือแนะนำ ไม่ว่าจะเป็นร้าน Naiin ซี เอ็ด Book Kinokuniya หรือ NanmeeBooks บี ทู เอส ต่างๆนะคะ ก็ใครชอบร้านหนังสือแบบไหนเข้ามาที่หนังสือได้เลยค่ะ ก็จะมีส่วนลดให้ด้วยนะคะ สำหรับการซื้อออนไลน์นะคะ ก็คลิกเข้ามาใน description ได้เลยนะคะ ว่าใครอยากอ่านหนังสือหรืออ่านหนังสือเกี่ยวกับประเภทเรื่องของการเงินนะคะ การเงินตอนนี้ก็จะมีที่แนะนำก็คือมีหนังสือ Money หนึ่งศูนย์หนึ่ง Money Summary แล้วก็อีกเล่มหนึ่งของคุณพอลเล่มล่าสุดนะคะ ก็คือ Money Material นะคะ ที่เป็นคู่มือในเรื่องของการเงินความรู้ในเรื่องของการเงินใครที่อยากที่จะอัปเดตตัวเองเรื่องของการเงินทำให้ชีวิตของตัวเองดีขึ้นนะคะ ชีวิตของเรานะคะขึ้นอยู่กับเรื่องของการเงิน การเงินขึ้นอยู่กับชีวิตนะคะ ชีวิตของเราจะดีขึ้น ถ้าเรามีความรู้เรื่องการเงินจัดสรรการเงินที่ดีนะคะ ฝากไว้นะคะสำหรับช่องของ A เอง โค้ช A สอนการเงินการเงินง่ายถ้าคุณเข้าใจชีวิตโค้ช A Easy Money